สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอูนะฮะหนุ่มหล่อหน้าโดนจาก ATIME rd ครับ
ลี่ค่ะ สาวหมวยหน้าโดนจาก ATIME rd ค่ะ
ครับผมวันนี้นะฮะพวกเราสองคนนะมาจากแฟนเพจ Facebook สถาบันจัดเด็กอันดับหน้าโดนแห่งประเทศไทยครับผม
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยนะคะ ได้รับภารกิจค่ะพี่อู
ครับผม
ได้รับภารกิจมาที่นี่เลยค่ะ สถาบันกวดวิชาดาวองส์นั่นเองนะคะ
อ่าชื่อดังด้วย
อ่าถูกต้องเป็นสถาบันสอนวิชาภาษาไทยแล้วก็สังคมนะคะ เขาบอกว่าเป็นสถาบันที่แบบว่าชื่อดังมากของเมืองไทยแล้วก็มีมากกว่า
อืม
สามสิบ สาขาทั่วประเทศไทยเลย
สามสิบสาขาเลยทีเดียวนะฮะ นอกจากนี้นะฮะ
ค่ะ
ยังมีเกี่ยวกับเด็กๆหน้าโดนและหน้าตาดีกันอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะเขาบอกว่าหน้าตาดีแบบสุดๆเลยนะคะจนแบบว่าต้องมีการประกวดหนุ่มป๊อปสาวป๊อปทุกปีเลยใช่ค่ะ
อ่า ขนาดนั้นเลยทีเดียว โอ้โหเป็นไงว่าหนุ่มป๊อปสาวป๊อปหน้าโดนใจนะฮะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ว่าลูกศิษย์ของอาจารย์ปิงครึ่งกว่าของดาวองที่นี่ฮะได้ก้าวเข้าสู่วงการแล้วนั่นเอง
อืม ใช่แล้วค่ะ และที่แบบว่าเป็นดาราดังเลยนะคะที่ลี่จำได้ก็จะมีพี่กันกันตถาวร้ค่ะ
ครับ โอ
แล้วก็มีขวัญใจหนุ่มๆ อย่างพี่เต้ยจรินพร
ใครครับผม ว้าว
สาวก้อยรัชวิน แล้วก็ล่าสุดเลยกับหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒินั่นเองจากฮอร์โมน
อ่า โอ้โห
แต่ว่าอีกหนึ่งหนุ่มนี่ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะกับหนุ่มคนนี้เลยที่แบบว่าสาวๆได้ยินชื่อต้องแบบกรี๊ดสลบหนุ่มเจมส์จิรายุค่ะอ่าใช่แล้วค่ะแต่วันนี้อืม
ใครครับ โอ้จริงไหมเนี่ย อือหือ วันนี้นะจะมาพบกับศิษย์ใหม่
ใช่แล้วค่ะ
อย่ารอช้าเลยดีกว่าฮะ เราไปพบกับน้องๆที่ห้องเรียนกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในห้องเรียนของสถาบันดาวองส์กันแล้วค่ะพี่อู๋ค่ะ
ครับผมนะฮะมาอยู่ในห้องนี้แล้วนะฮะอีกหนึ่งบุคคลเลยที่คุณต้องพูดถึงและนักเรียนทุกคนต้องรู้จักแน่นอนนะฮะยังไงนะครับก็ขอต้อนรับและขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ปิงด้วยครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่
ับ
สวัสดีค่ะส
ะ
โห
วัสดีค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยที่มาสัมภาษณ์อาจารย์วันนี้
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
หลังจากที่ได้เปิดสอนเนี่ยแล้วก็นักเรียนทุกคนเนี่ยหน้าตาดีแถมยังเรียนเก่งอีกด้วย
ใช
และอีกอ่ย่างหนึงที่สำคัญที่ผมได้ยินข่าวมาว่าสถาบันแห่งเนี้ยมีการประกวดหนุ่มป๊อปสาวป๊อป ผมอยากทราบว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเธอพูดถึงแต่นักเรียนแล้วเธอไม่พูดถึงคนสอนบ้างเหรอ
อ๋อคนคนสอนก็น่ารักเหมือนกันไงฮะ
ไม่ฉันผมก็แซวเล่นอะไรอย่างงี้อ๋อเราก็ต้องเริ่มหยอดตั้งแต่ตอนเริ่มต้นมวนเลย
อ๋อ โอเค อ๋อโอเคฮะยังไงผมอยากให้อาจารย์พูดถึงหรือว่าที่มาของหนุ่มป๊อปสาวป๊อปนี่มันเป็นมายังไงฮะ
ค่ะ อ๋อก็คือที่นี่อ่ะปกติแล้วว่าเป็นที่ที่แบบเป็นศูนย์รวมของเด็กวัยรุ่นนะ
ครับ
เด็กวัยรุ่นมัธยมปลายที่เขาต้องการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยและบังเอิญด้วยความบังเอิญแต่บังเอิญต่อเนื่องมาทุกปีคือเด็กที่มาเรียนที่นี่เป็นเด็กที่หน้าตา เหมือนว่าคัดมาแล้วอ่ะเหมือนพระเจ้ากำหนดมาเลย
พูดง่ายๆว่าหล่อสวยทุกคน
เออทุกคนก็ได้เพราะเมื่อถ้าเดี๋ยวเกือบทุกคนเดี๋ยวบางคนจะเสียใจ <laughs> เอาทุกคนละกันเออแล้วปรากฏว่า
ทุกคนเลย อ๋อ โอเค
<coughs> น้องๆเขาก็มาแล้วก็ ก็รู้กันอยู่เวลามาปุ๊บผู้ชายถ้ามาเป็นกลุ่มก็ต้องเล็งหญิง
อืม อ่า
ผู้หญิงเองก็
แอบแอบกรีดกราดผู้ชายนิดนึง
เออ ใช้ใช้ใช้คำว่าดีดาดีกว่าเออดีดีดานิดนึง
ดีด้าเลยเหรอฮะโอ้โห
หล่อนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
ก็เลยแบบทีนี้ก็บอกว่าเฮ้ยแล้วเขาก็จะคุยกันเธอว่าคนไหนหล่ออะไรอย่างงี้ปกติใช่ไหมในวงวัยรุ่นนางก็ต้องเมากันเอานางเมากันไอ้ผู้หญิงเฮ้ยเธอเออเธอว่าคนไหนหล่ออะไรอย่างงี้ไอ้ส่วนไอ้ผู้ชายว่าเฮ้ยคนไหนเด็ดอะไรอย่างงี้
ครับ อ่า มีมีนะมีนะ อ่า
เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องมาเมาส์มอยเราจัดไปเลยดีกว่าก็เลยจัดมาเป็นเวทีให้มีการประกวดจริงๆว่าเออไอคนเนี้ยเด็ดจริงหรือเปล่าคนนี้อะไรเนี่ยหรือคนนี้เนี่ยแบบว่าเออมันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
จัดเลย อืม
อาจารย์คะแล้วอย่างนี้เอ่อลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยเป็นทั้งหนุ่มป๊อปสาวป๊อปเนี่ยนะคะหลายๆคนก็คือเป็นดังเป็นที่รู้จักแล้วก็
ค่ะ
เป็นมีชื่อเสียงทางวงการบันเทิงอาจารย์มีความคิดยังไงบ้างคะเกี่ยวกับ เด็กๆที่ได้เข้าวงการบันเทิงไปแล้ว
ก็สำหรับครูก็ดีใจกับน้องๆเพราะว่าขอให้น้องเนี่ยได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็ดีใจด้วยอย่างเช่นเอ่อยกตัวอย่างเลยหนึ่งคนที่แบบเอ่อสนิทด้วยนะนั้นสนิทสนิท ถ้าเรียกกันเนี้ยคือสนิทกับมันนะถ้าพูดถึงภาษาวัยรุ่นอ๋อสนิทมากๆเลยก็คือไอ้เป๊ก
อ๋อ อ่า
เป๊กอะที่ตอนนี้ก็ทำงานอยู่กับทางเอ่อแกรมมี่อะเป๊กอะเป๊กอะเป๊กเปรมนัสอะ
อ่าครับ อา
โอ้โห่ตอน <coughs> รุ่นเขาอะคือให้คนในคนคนเอ่อ นาเปิดให้ดาวองทุกสาขาเลือกแต่ไม่ใช่เป็นยังไม่ออดิชั่นนะ
ครับ
เลือก เชื่อไหมว่าคะแนนของเขาอะ ในรุ่นใกล้ๆกันเนี่ยเป๊กนี่ถล่มทลายเลยอะ
ถล่มทลายเลย
สมมติว่าเราให้เลือกว่าอ่ะให้เลือกให้หนุ่มป๊อปได้เลือกได้หนุ่มป๊อปสามคน
ครับ
มายืนเนี่ยสัมภาษณ์ให้เลือกได้สามคนเธอจะเลือกกี่อ่ะจากกี่คนก็แล้วแต่แต่เลือกได้สามคน
ครับ
ผู้หญิงอะกาให้เขาคนเดียวสามทีเลยอะ
จริงปะเนี่ย
คือไม่เลือกคนอื่นอะเข้าใจปะ เออแต่ปีอื่นไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้
หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ ได้ฟังอาจารย์พูดถึงรุ่นพี่กันแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่กับรุ่นน้องกันแล้วค่ะพี่อู
อ่าเต็มเลยนะ
เราต้องขอต้อนรับน้องๆก่อนดีกว่านะคะ กับน้องๆรุ่นรุ่นใหม่เขาเรียกว่ารุ่นใหม่เป็นหนุ่มป๊อปกับสาวป๊อปนะคะสวัสดีค่ะ
รุ่นใหม่ เจนใหม่เลย ครับผมอยากให้ลองแนะนำตัวกันด้วย
ได้เลยค่ะ
นะเริ่มจากฝั่งนู้นเลยดีกว่า
เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนโอเค
อ่ะ
สวัสดีครับไว้นะครับผมตำแหน่งที่ได้หนุ่มป๊อปปี สองพันสิบสอง
ครับผมสวัสดีครับชื่อเบลวัจกรชัชวานิพากรนะครับผมเอ่อตำแหน่งได้รองหนุ่มป๊อปปี สองพันสิบเอ็ด ครับ
สวัสดีค่ะ หมวยเล็กดลพรแทนบุญไพรัตน์ค่ะ เป็นรองสาวป๊อปปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ได้รางวัลขวัญใจช่างภาพค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จีจีนะคะ ก็ได้สาวป๊อปปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ก็จีจีนะคะ ก็ได้รับอ่าตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบสาม ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อไอครับ ปฏิพลนะครับ ประเสริฐกุลครับ ตำแหน่งที่ได้ก็หนุ่มป๊อปปี สองพันสิบเอ็ด ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อบิ๊กทิติปาเล็กนะครับ ตำแหน่ง หนุ่มป๊อปปี สองพันสิบสี่ ครับผม
สวัสดีครับ ผมแชมป์ณัฐพลศรีอุชินครับ ตำแหน่งได้หนุ่มน่ารักปี สองพันสิบสอง ครับ
สวัสดีครับผมเกียร์กวราวัฒน์ศรีหาประเสริฐครับ ขวัญใจสื่อมวลชนปี สองพันสิบสอง ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อตวงค่ะ ชื่อจริงชื่อตวงธนาพรธนไตรค่ะ ได้ตำแหน่งรองสาวป๊อปปี สองพันสิบสี่ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนิชการค่ะ ได้ตำแหน่งสาวป๊อปสองศูนย์หนึ่งปี สองศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ วิกามาค่ะ เป็น
เป็นอะไร
เป็น
เป็นอะไรคะ
เป็นตุ๊ดค่ะ No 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 หนูเป็นเกย์คิงแต่งหญิงไม่แสดงออกค่ะ โอเค โอเคค่ะบิ๊กมาม่านะคะ ก็เป็นขวัญใจห้องสดนะคะ แล้วก็เป็นมิสกาแล็กซี่รุ่นแรก ใช่ไหมคะปี สองพัน
เจ็ด
เจ็ด นะคะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไปด้วยนิดนึง ผมได้ยินมาว่าอาจารย์ปิงเนี่ยจำลูกศิษย์ได้แทบทุกคนเลย นะฮะผมยังไงอยากลองให้อาจารย์ปิงพูดถึงวีรกรรมเนี่ยน้องๆทุกคนนั่งอยู่ตรงเนี้ยว่าแต่ละคนนี่เป็นยังไงจี๊ดจ๊าดมากแค่ไหนแล้วก็ฮอตฮอตกันหรือเปล่า
คือ หลายเอ่อตรงนี้มีบางคนก็มาจากรอบสด บางคนไม่ใช่มาจากรอบสดนะคะ
ครับ
เอาเอาคนที่ดูอาวุโสสุดคือบิ๊กมาม่าก่อน
บิ๊กมาม่าเลยทีเดียว
ใช่ค่ะบิ๊กมาม่า
อาวุโสแถมไซส์ตัวด้วย
ใช่เขาดังเขาดังในรุ่นเขามากมากเลยค่ะก็
อ่า อ่ายังไงครับดังยังไงฮะ
คือแต่ละคนในแต่ละรุ่นจะมีตัวดังอย่างเขานี่ก็จะดัง เพราะว่าจะพูดถึงเขาบ่อยมากเลยแล้วก็นางจะเป็นคนที่กล้าแสดงออกมาก
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่
มาก
เห็นผู้ชายไม่ได้อ่ะ
อ้าว
นางไม่นิ่งเลยอ่ะนางไม่นิ่งนางนางหมุนเหมือนโลกเลยหมุนไม่หนุนไม่หยุดเลย
ไม่นิ่งเลย ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆแน่นอน
นางเป็นแบบนั้น แต่น่ารักค่ะก็เป็นเป็นที่รักของเพื่อนๆในรุ่นเขานะคะ
อ้าว ครับ
ค่ะค่ะ
อ่า
นั่นแหละ แล้วก็เอ่ออันนี้ก็เจ้าแชมป์
ครับ
แชมป์เนี่ยตั้งแต่ตอนเนี่ยแชมป์เนี่ยนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เรียนเนี่ยเขามาเรียนตั้งแต่ตอนประมาณม ห้า รอบสดนะคะ ก็เขายังตัวเล็กกว่านี้
อ่า
แล้วเนี่ยหุ่นเนี่ยคือไปแบบไปออกกำลังกายมาใช่ใช่เป็นคนแบบเป็นคนรักษาสุขภาพเป็นคนอะไรมากเนี่ยคือเจ้าแชมป์ไอ้นี่ค่ะ
ฟิตเนสมาอ๋อ
เจ้าเบลค่ะ
ครับ
เจ้าเบลนี่ก็มากับพวกเพื่อนเพราะเป็นเด็กคริสเตียนกรุงเทพคริสเตียนนั่งอยู่แถวเนี้ยนั่งอยู่ข้างหน้าเลยใช่ป่ะแก
อ่า จำได้ด้วยขนาดนั้นเลย
อ๋อ
โอ้โห
ใช่ ใช่แล้วรุ่นเขาเป็นรุ่นที่แบบรุ่นเขาก็ก็น่ารักกันอ่ะรุ่นเขาก็น่ารักเออ
คนน่ารักไหมฮะ
น่ารัก
เอ้ย
จะบอกให้ฟังว่าสาวๆเนี่ยเออเด็กรุ่นอย่างเนี่ยปีปีที่กำลังจะขึ้นปีหนึ่งเนี่ยเป็นแฟนคลับเขาเยอะมากเลยนะ
ครับ มีแฟนคลับด้วย
อ๋อ
โอ้โห
ไอ้นี่ไอ้นี่ฮอตนะถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือขายดีนะ
ขายดีเลย
คือถ้าเกิดว่าคนอ่ะจับจับทางเป็นดูจากที่ว่าไอ้นี่ตอนยังไม่ได้ไปเข้าวงการบันเทิงเนี่ยเอ่ออินสตาแกรมเนี่ยคน follow เขาเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหพูดง่ายว่าแฟนคลับนี่เต็มมาถึงฝ่ายหญิงบ้างดีกว่า
ค่ะ
ฝ่ายหญิงนี่
ทีนี้เอาที่อย่างอย่างหมวยเล็กหมวยเล็กนี่เป็นคนที่สวยมาก
อ่ะ อือหือ
ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะแบบสวยจนปีเขาเนี่ย ปีเขาเนี่ยคือสองพันสิบเอ็ดเนี่ยเขาจีจี้อีกหลายคนเลยมะปางหลายคนแล้วก็มีที่อยู่ช่องสามอ่ะเออ ใครนะ ลูกตาลมิสแลนด์เวิร์คือหน้าตาเนี่ยทุกทุกคนมาถึงใครใครได้ก็เหมือนกันหน้าตาดีหมดหมวยเล็กนี่เด่นมากเลย
อืมพูดว่าใครได้ก็เหมือนได้ตำแหน่งทุกคนเลยอืม
ใช่แล้วเขาเป็นคนที่แบบหมวยเล็กนี่หน้าตาน่ารักมากเลยนะ
อืม
สวยมาตั้งแต่ตอนทิวไผ่งาม
สวยมากฮะ
ทิวมาทิวมาเออทิวไผ่งามพูดถึงเป็นทิวไผ่งามมาถูกละอ่ะอีกคนนึงก็คือจีจี้
อ่า อ่า
จีจี้นี่เขาก็มาจากชลบุรีมาประกวด
อืม
เออแล้วตอนก็คือตอนนั้นนะพอได้ปุ๊บเนี่ยวิ่งลงไปปุ๊บเนี่ยแม่เขาก็วิ่งมากอดกับเรา
ครับ
แม่ของจีจี้บอกดีใจมากเลยตอนนี้เด็กชลบุรีได้เป็นสาวป๊อปแล้ว
ว้า
เพราะปกติสาวป๊อปจะวนอยู่ในกรุงเทพอ่ะโทษนะน้องค่ะตอนนี้จีจี้ได้แล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็ไปเชียร์เขาบอกว่าเธอจีจี้เธอสูงเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกนางก็บอกว่าสูงร้อยเจ็ดสิบสามเราบอกเธอไปประกวดเลยเวทีใหญ่
ครับ อืม
ครูว่าเธอได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไปประกวดมิสเอ่อ
โอ้
Universe Thailand ส่วนไอซ์เนี่ยเป็นเด็กนครอ่าเป็นเด็กนะคะนครปฐมจริงๆอ่ะเป็นเอ่อคนเกิดจังหวัดสุพรรณค่ะ
ครับ เขาต้องพูดเหนือไหมฮะ
เนอะไหมเนอะไหม
ไม่เน่อเลยนะ
<laughs>
แล้วแต่ประโยคหรือเปล่า
โอ้
อ่า
แต่ว่าเขาอ่ะที่เขาที่เขาได้เป็นหนุ่มป๊อปอ่ะรุ่นเขาก็คือรุ่นเดียวกับเบลอ่ะมันก็คนหน้าตาดีเยอะ
ครับ อ่า
แต่ไอเนี่ยมันได้เพราะอะไรมันมีความมันมันแต่งแหล่ป่ะตอนนั้นแกแต่งแหล่ป่ะ แรปแรปแรปแหล่
คืออะไรฮะคืออะไรฮะ
มันแต่งเพลงมาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาแซวโซอะไรไอ้นี่มันมีความสามารถแล้วมันกวนอ่ะมันหน้ามันกวนน้องตวง
อ๋อ อ่ะเป็นไงบ้างฮะ
ตวงเนี่ยอยู่เด็กวัฒนาก็มาเจอจริงๆอ่ะเออนี่แหละมาเจอจริงๆอ่ะตอนที่ประกวดแต่วันนั้นก็ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปไปอยู่ที่พาอ่าไปไปไหนอ่ะไปพาไปเที่ยวที่จังหวัด
ฝากระโปรงแดง อ่า ไม่ใช่ฮะ
เพชรบุรีเพชรบุรีไป
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละตวงเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่กรรมการเนี่ยเขาก็คิดเหมือนกันว่าอยากจะให้เป็นสาวป๊อป
อ่า
แต่ที่กรรมการเขามาพูดกันนะก็
เขาคิดกันอยู่
ใช่แต่ว่ามันอยู่ที่ผลโหวตไงนั่นแหละน่ารักนะน้องตรงนี้ก็น่ารักเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยนะคะ
อ๋อ ครับ เรียบร้อยมาก
ใช่ส่วนคนถัดไปเนี่ยสาวป๊อปคือน้ำ
อ่า
น้ำเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะไอตอนที่เขามาประกวดเนี่ยเราคิดว่าเขาเป็นทอม
เหมือนนะฮะเหมือนมาก
รอบแรกหนูจำได้หนูใส่เอี้ยมมาฉันว่าอีทอม
เป็นทอมแน่นอน
แต่แต่เราว่าเขาน่ารักมากเลยน้องคนเนี้ย
อ๋อ
อ๋อไอ้เจ้าเนี่ยน่ารักมากเลยแล้วก็วันสุดท้ายเราก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นสาวป๊อปเพราะว่าถ้าอู๋มาเป็นกรรมการอู๋ก็เลือกไม่ถูก
หนักใจ
เพราะทุกคนอ่ะ คือโอหมดอยู่ที่คำถามสุดท้ายว่าคนไหนตอบรับคือใช่น้ำเนี่ยเขาตอบดี
อ่า คำถามรอบนั้นเขาถามว่าจำได้ไหม
เขาบอกเอ่อของน้ำเนี่ยเขาก็จะมาถ้าจำไม่ผิดนะคะเขาถามบอกว่าถ้าถ้าถ้าสมมติว่าน้ำเนี่ยเอ่อถ้าสมมติว่าน้ำน้ำเนี่ยได้เอ่อรู้รู้สึกยังไงอยากพูดถึงใครเขาก็บอกพูดถึงแม่แล้วเขาบอกว่าเขาดีใจที่เขาเข้าวงการแล้วเนี่ยถึงแม้เขาจะหาเงินได้น้อยแต่เขาก็ให้แม่
ครับ อ๋อ อืม
แล้วก็เจ้าเกียกเกียกมาจากศรีสะเกษค่ะ
มาไกลเลย
ศรีสะเกษใช่มาเรียนค่ะแล้วก็ไอ้เกียกเนี่ยเอ่อรอบตั้งแต่รอบออดิชั่นเนี่ยคะแนนมาเป็นที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลยโดดเด่น
คนนี้เลย โดดเด่นมาเลยเราก็นึกว่าต้องเป็นหนุ่มป๊อปหรือเปล่าแล้วก่อนที่เขาจะมาประกวดเนี่ยเขามี
อืม
เอฟ ซี อยู่ที่ศรีสะเกษอยู่แล้ว
มีเอฟ ซี ด้วย
โอ้โหไปดูคน follow เขาสิ
ทำเป็นเล่น
แล้วบางคนอ่ะที่ follow เนี่ยเป็นเด็กกรุงเทพแล้วก็
อ่า
เนี่ยอย่างอย่างเช่นเด็กรุ่นนี้นะที่อยู่มหกนะ
ครับ
วันนั้นเขาเห็นเกียกมาอุ้ยเขาก็ตกใจทำไมอ่ะหนู follow เขาอยู่จานนี่หรอเด็กกรุงเทพน่ะชอบเขานะเด็กผู้หญิงอ่ะแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายเนี่ยคือน้องบิ๊กบิ๊กนี่มาจากลพบุรีค่ะ
โอ้ ครับ นี่หนุ่มหนุ่มคิ้วเข้ม
ใช่มาจากลพบุรีค่ะแล้วก็เออเป็นคนที่
อืม ทำไมฮะทำไมฮะขำงี้เหมือนมีอะไรฮะ
<laughs> เหมือนจะพูดกันรู้เรื่อง
อ๋อตกลงไม่รู้เรื่อง
<laughs> รู้
อ๋อ
แต่ว่าเขาเป็นคนที่ ที่เขินน่ะ
ขี้เขิน
เออเขิน
ดูดูนั่งก็นั่ง
จริงๆอะถ้า ลดน้ำหนักหน่อยในนี่หล่อนะ
นี่ผมว่าเขาหล่อแล้วนะ
นี่ก็หล่อแล้ว
เออลดลดกว่านี้หล่อกว่านี้อีก
อ่า
จริงๆ
อ๋อดูเขาเขินสิ
ถูกไหมถูกไหมบิ๊กว่าจริงว่า
จริงครับ